ครับลำดับนี้ก็ พ่อแม่ครูอาจารย์กำลังจะรับประเคนอาหารนะครับ โดย ประธานสงฆ์ก็เป็นหลวงพ่อมโนคันธิธรรมโมนะครับ ประจำวันที่ 5 ธันวาคม 2568 นะครับ เป็นวันพ่อแห่งชาติด้วยนะครับ ญาติธรรมที่มาทำบุญวันนี้ก็มากหน้าหลายตาล้นหลามนะครับ ที่อยู่นอก อันนี้ก็จะเป็นศาลา ด้านล่างนะครับ ก็เราจะมาทำบุญทำกุศลณที่นี้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศแห่งบุญแห่งธรรมจริงๆนะครับ
เมื่อจิตเรานิ่งแล้วเนี่ย เราจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว บุญก็จะได้ไปถึง นะครับ แต่ถ้าจิตใจเรายัง วอกแวกนะครับยังคิดออกนึกออก